หลังจากทีมงานได้เอา Keeway GT270 มาให้ใช้ feeling การขับขี่ที่ชอบที่สุดเลยก็คือเครื่องแรงทั้งต้นและปลายแถมตัวรถมีขนาดเล็กซิกแซกง่ายช่วงแฮนด์อยู่ในระยะกำลังดีเวลาผมเลี้ยวซ้ายหรือซอกแซกตามที่แคบตามสองซอกซอยอะไรอย่างเงี้ยฮะรู้สึกคล่องตัวมากๆครับ สวัสดีครับ ชื่อดี้นะครับ เป็นไรเดอร์ของโรบินฮูดฮะ ส่วนใหญ่การใช้งานนะครับ ก็คือจะขับขี่ไปตามตอกซอกซอยต่างๆ ที่มันเล็กๆ และการจราจรหนาแน่นประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับกับ GrabFood Express Delivery
สวัสดีครับ ผมปอน LINE MAN Delivery นะครับ
หลังจากที่ทีมงานเอา Keeway GT270 มาให้ใช้นะครับ ส่วนตัวความรู้สึกแรกที่ชอบเลยคือไฟหน้าครับ เป็น LED ฮะ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟท้ายแถมมีไฟ Daylight มาให้ด้วย ดูทันสมัยดีครับ
สำหรับเจ้า Keeway คันนี้นะครับ เป็นรถขนาดเล็กแต่ซีซีเยอะถึง 278 ซีซีครับ
มาในส่วนของเรือนไมล์ที่ชอบนะครับ มีบอกละเอียดทั้งแบบเข็มและแบบดิจิตอล มีวัดความร้อนบอกวัดความร้อนบอกเวลา และถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องเสียบ USB อันนี้ตอบโจทย์ผมมากๆเพราะผมต้องใช้โทรศัพท์ทั้งวัน โช้คหน้านี่ได้ของ KYB มาเหมือนของแต่งเลย ส่วนข้างหลังนี่จะได้เป็นโช้คแก๊ส OKD แบบมีกระปุก พอทั้งหน้าหลังยังมีเบรก ABS สายถักที่เป็นเลสมาให้อีกด้วยครับ ในส่วนของถังน้ำมัน มีมาให้ 12 ลิตร เพียงพอต่อการใช้งานของผมมากๆ เช่นกันครับผม ในส่วนของกุญแจนะครับที่ชอบเลยคือเป็นกุญแจเป็น keyless ครับ คือเหมือนกับว่าเวลาผมแบบ หยุดรถ stop รถเสร็จแล้วผมสามารถไปรับของต่อได้เลย แล้วก็สามารถบิดแค่เพียงบิดกุญแจครับก็สามารถไปเอาของมาได้เลย ซึ่งตรงนี้สะดวกมากๆเลยครับ
ในระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผมออกเจ้า Keeway คันนี้มา มันตอบโจทย์ผมได้มากเลยครับ
Feeling การขับขี่ที่ชอบมาก ๆ เลยนะครับ คือเครื่องยนต์ที่ให้มาครับ แรงทั้งต้นทั้งปลาย สามารถขับขี่ซอกแซกเข้าไปในซอยได้เร็ว ประหยัดเวลาในการทำงานของผมมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซอยเล็ก ๆ หรือว่าทางที่ต้องการใช้ความเร็ว แล้วก็ด้วยวงเลี้ยวกับตัวแฮนด์เนี่ยครับ มันอยู่ในระยะที่ผมกำลังขี่พอดีเลย ซึ่งตรงนี้มันทำให้การขับขี่ในทางตรงยาวๆ หรือว่าในทางซอยที่ลัดเลาะซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยตอบโจทย์ผมมากๆเลยครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือยังลังเลเนี่ยครับ ส่วนตัวผมมองว่าเจ้า Keeway GT 270 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีและน่าสนใจตัวหนึ่งเลยครับ ขอบคุณครับ
ไม่ว่าต้นปลายระบบเบรกสุดยอดมากครับ ตัวนี้นะฮะตอบโจทย์ในการทำงานของผมมาก ไม่ว่าผมจะลัดจะเลาะไปรับของที่ไหนนะครับ ซอยเล็ก ซอยน้อยนะฮะเจ้าตัวนี้สุดยอดมากครับผม ใครที่สนอกสนใจนะครับ ที่จะมาทำ LINE MAN แบบผมนะครับ แนะนำเจ้าตัวนี้ครับ Keeway GT 270 ครับ